สวัสดีครับ วันนี้ร้านเจบิ๊กไบค์เชียงรายครับ มีรถเข้ามาใหม่มานำเสนอครับ อันนี้เป็นสุดหล่อจากค่ายยามาฮ่าครับ อันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับของ อาร์ วัน นะครับ ตัวสุดของ อาร์ วัน นะครับ R เป็น Yamaha อาร์ วัน เอ็ม นะครับ จะมีตัว M ขึ้นมานะครับตรงนี้ ตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้ปี สิบแปด จะได้ควิกชิฟขึ้นลงจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมมาไล่เรียงรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ ให้ดูสภาพโดยรอบกันก่อนนะครับ อันนี้ก็สวยๆครับ สภาพสวยครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ โอเค ของแต่งคร่าวๆนะครับ หลักๆที่เด่นๆก็จะเป็นข้อ Akrapovic นะครับ ปลายดาบนะครับ เป็น Y pipe ขึ้นมาไทเทเนียมนะครับ ของแท้นะครับ ก็จะมีเกียร์โยงของคามุยนะครับ อกล่างนะครับ pure carbon ครับ ครอบ อันนี้เป็นครอบเครื่องนะครับ การลอยเครื่องเป็นอ่า pure carbon นะครับ แล้วก็จะมีครอบเฟรมนะครับ ที่เห็นเป็นลายคาร์บอนนี่คือเป็นชุดอ่า fairing แท้ของ อาร์ วัน เอ็ม นะครับ จะได้เป็นพวก fairing คาร์บอนมาจากโรงงานเลยนะครับ เนี่ยครับ อย่างโช้คนี่ก็โช้คหน้า Öhlins ไฟฟ้านะครับ นะครับ บางโคนหน้าก็เป็น pure carbon จากโรงงานครับ ด้านหน้านี่ก็เป็น pure carbon จากโรงงานนั้นเหมือนกันนะครับ ถังก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ สวยๆ ขัดอลูมิเนียมนะครับ จากโรงงานครับ นี่ก็กันรอยถังนะครับ เคเบิลบูฟกันรอยฝาถังนะครับ ของบูดนะครับ ชิวหน้าแต่ง Magical Racing ครับ อุดกระจกนะครับ ของ Rightech นะครับ สภาพสวยยางนะครับ ยางใหม่เลยครับ เปลี่ยนให้ใหม่ครับ เป็นยาง Bridgestone Battlax ครับ เอส ยี่สิบสาม ครับ ยางใหม่ๆเลยครับ มีกันล้มด้านหน้าให้ด้วยนะครับ หนึ่ง หนึ่งคู่ครับ นี่ครับ fairing อาร์ วัน เอ็ม นะครับ จุดเด่นของ อาร์ วัน เอ็ม ก็คือได้ชุด fairing เป็น pure carbon นะครับ ด้านหน้าชุดด้านหน้านะครับ เต็มๆครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะครับ กันรอยแข้งคาร์บอนครับ นะครับ อันนี้เป็นบังโคลนหลังนะครับ เป็นหุ้มนะครับ หุ้มผ้าคาร์บอน แล้วก็ อ่า undertail pure carbon ครับ นะครับ สวยๆ อุดท้าย อุด อ่า ตรงท้ายสั้นนะครับ ไฟเลี้ยวหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟท้ายมีไฟเลี้ยวในตัวครับ นะครับ ยางดอกเต็มๆครับ ยางใหม่เลยครับ นะครับ สภาพยางสวยๆครับ ยางใหม่เลยนะครับ ปีใหม่เลยนะครับ เอส ยี่สิบสาม นะครับ โซ่สเตอร์ยังใช้ได้เยอะครับ สวิงอาร์มสวยๆนะครับ โช้คหลังคร่าวๆประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะได้เมื่อกี้นะเป็น ตูดมดนะครับ อันนี้เบาะก็หุ้มผ้าสวยๆนะครับก็จะมีตูดมดเป็น ของตรงรุ่นมันเลยนะครับของ อาร์ วัน เอ็ม จะได้เป็นตูดมด pure carbon มาให้นะครับ โอเคกุญแจมีให้สามดอกนะครับ book service คู่มือมีให้ครบครับรถในเล่มสามมือนะครับสามมือแท้ครับผมซื้อจากเจ้าของมือที่สามนะครับ นะครับ รถก็มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับด้านหน้าก็เป็นการสะบัด Öhlins นะครับเป็นการสะบัดแต่งนะครับแต่เป็นไฟฟ้านะครับ เป็นการสะบัด Öhlins ไฟฟ้านะครับเป็นการสะบัดแต่งตรงรุ่นนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆครับ โอเคดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์วิ่งมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กว่าโลครับ โอเคสวิตช์ให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนของเหลวอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาฟังเสียงเครื่องกันครับ ไฟหน้านะครับ แล้วก็มีนะครับเป็น อันนี้นะครับเป็นกาก หม้อน้ำจานออยนะครับ ของ Evotech ครับ โอเคครับเดี๋ยวขับขี่ให้ได้ชมกันนะครับ สปูนนะครับสปูนยกล้อหลังนะครับนะครับมีมี เอ่อ กันล้มนะครับ ตรงท้ายนะครับให้อีกคู่หนึ่ง ครับ คันนี้จะเสียงนิ่มๆนะครับ นะครับ ควิกชิฟขึ้นลงโรงงานนะครับ เราจะดูจากตรงด้านบนนะครับ คิว เอส นะครับ มีลูกศรชี้ขึ้นและลงนะครับ อันนี้คือปีสิบแปดแท้นะครับ ก็คือจะได้ควิกชิฟขึ้นลงจากโรงงานเลยนะครับ โอเค คร่าวๆประมาณนี้นะครับ กับ อาร์ วัน เอ็ม นะครับ ตำหนิคร่าวๆนะครับ มันก็จะมีบ้างเล็กน้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นรอย อ่าตามการใช้งานนะครับ นะครับ ตรงแข้งบ้างนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับ เล็กน้อยตามการใช้งานนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุ ล้มชนหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สต็อปเปอร์อะไรสวยครับ นะครับ ไม่มีแตกหักครับ นะครับ สต็อปเปอร์แผงคอสวยครับ การันตีครับ รถไม่มีอุบัติเหตุล้มชนหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ service ให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนหัวเทียน เปลี่ยนของเหลวนะครับ รถทุกคันผมจะเปลี่ยน เช็คของเหลว เช็คระบบไฟระบบต่างๆให้ก่อนขายทุกคันนะครับ ก็มีรับประกันเครื่อง รับประกันเอกสารให้ทุกคันนะครับ โอเคครับ คันนี้ผมเปิดราคา ไว้ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้ได้ขี่ อาร์ วัน เอ็ม นะครับ ออกใหม่ ราคาเป็นล้านนะครับ ออกใหม่นะ มือหนึ่งนี่ราคา ล้าน ตีไปล้านเอ็ดนะครับ คือมือสองตอนนี้คือ ราคาถือว่าหันไปเยอะมาก หายไปเยอะมากนะครับ คุ้มนะครับ ใครที่หาอยู่ ใครที่เป็นความฝันของ อ่าผู้ชายหลายๆคนนะครับ คนเล่นรถนะครับ เผื่อใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หก สี่ หก เจ็ด ห้า นะครับ Facebook James Wolf Rider นะครับ รถอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ โอเคครับ จบการรีวิวนะครับ สวัสดีครับ